สวัสดีครับ นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 7 กันยายนอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 7 กันยายนมาพร้อม เรทอัปเดตล่าสุด เรทเนี่ยเป็นมุมมองของกูรูนะเขามีความเชื่อมั่นต่อมวยไทย7สี เขามองมวยไทย7สีไปในทิศทางไหนส่วนหงแดงวันนี้ มองไปในทิศทางใดวันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งวันนี้วิเคราะห์แบบชนเรทเนี่ยหงแดงวิเคราะห์กับโชคโคราชนะ เรทออกมาเมื่อประมาณ3 ทุ่มของคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา วันนี้ โอ้โหถือว่าเบียดคู่ขี้สูสีไม่ห่าง มาที่คู่หนึ่งนะ FC คู่หนึ่งเนี่ยยอดศิลปะรถสวยจ่าเจต เจอกับวัชรชัยแอดสันป่าตอง119เรทเนี่ยนะเปิดมาเนี่ย วัชรชัย ต่อ 5-4 มวยคู่นี้นะยอดศิลป์เนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่อง 24 จากบุรีรัมย์เป็นมวยขวา แข้งขวาหมัดขวาศอกคม ในเนี่ยขวางหน้าแทงทำได้ดี ขณะที่วัชรชัยนะวัชรชัยเนี่ยเป็นมวยขวาไฟเตอร์เปิดเกม ซ้ายหน้าแข้งขวายาวๆนี่ออกได้ดีระยะประชิดมีศอกส่วนในเหนียวแน่น มวยคู่นี้ ถ้าพูดถึงฟอร์มนะฟอร์มเนี่ยยอดศิลป์เนี่ยถือว่าเปื่อย ขณะที่วัชรชัยเนี่ยฟอร์มเนี่ยดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้นะ เรทเปิดวัชรชัยต่อ 5-4 มุมมองของแดงมองว่าวันนี้ วัชรชัยเหลื่อมกว่าในเรื่องของฟอร์ม ในเรื่องของการยืนระยะในเรื่องของอาวุธมวยวันนี้มวยคู่นี้เบียดบทเบียดบท วัชรชัยดูว่ามั่นคงกว่ายืนระยะดีกว่าวันนี้วัชรชัยจะเบียดเฉือนชนะยอดศิลปะรถสวยจ่าเจต สนุก ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เพชร3เพชรมวยไทย วันนี้เจอกับราชันสอสมนึก111เรทเปิดนะเรทเปิดเพชร3ต่อ 11-8 เพชร3เนี่ย เป็นจอมลุยจากฝรั่งเศสนะปารีสปีนี้นะ16ขณะที่ราชัน โอ้โหจอมฝีมือจากบุรีรัมย์ปีนี้28อายุห่างกัน12ปี มวยคู่นี้ไฟเตอร์เปิดเกมเพชร3ขณะที่ราชันครบเครื่องหลากหลายซ้าย แข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคม ราชันเนี่ย signature คือศอกศอกคมมากๆลูกถีบทำลายจังหวะก็เก่ง มวยคู่นี้วันนี้นะเพชร3ต่อ11 8เพชร3วันนี้ห้ามประมาทจอมเก๋าอย่างราชันเป็นอันขาดราชันเนี่ย ครบเครื่องหลากหลายคู่ต่อสู้เดินเข้าไปเนี่ยระวังนะศอกของราชันเนี่ย เขี้ยวเล็บไม่ธรรมดา วันนี้นะมวยคู่2เพชร3เจอราชันวันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่เพชร3เปิดเกมขาแรกขาลุยเดินเบียดเดินชนขณะที่ราชันเก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าเป็นเข่ง วันนี้เบียดบทเบียดบทเพชร3จะเบียด ลุ้นนับน็อกได้นะวันนี้ลุ้นนับน็อกได้ลุ้นชนะคะแนนได้ เพชร3จะชนะราชันสอสมนึก สนุก FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่3คู่3นี่รองคู่เอกเพชร1เพชรมวยไทย วันนี้ดวลกับดินเนื้อทองผู้กองพง191 118เพชร1เนี่ย พี่ใหญ่เลยนะในตระกูล5เพชรเนี่ย จากปารีสฝรั่งเศส ไฟเตอร์เปิดเกมเป็นมวยขวาเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวอาวุธหนักแรงศอกใช้ได้ดีมากๆฟอร์มนี่สวยงามชกวัน2ไฟได้โบนัสทั้ง2ไฟ ขอบอกว่าไม่ธรรมดาขณะที่ดินเนื้อทองเนี่ยซ้ายนะเปิดเกมแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคม ในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกโหดลูกท่าทรหดของเพชรหนึ่งนะ โดยเฉพาะลูกเตะขาต่อยหมัด ลูกศอกระยะประชิดหัวจิตหัวใจความห้าวหาญเนี่ยดีเยี่ยม มวยคู่นี้เลทเปิดเพชรหนึ่งนะมวยคู่นี้เปิดเพชร1ต่อ54วันนี้ให้อิงไปที่เพชรหนึ่งชอบลูกบ้าดีเดือดลูกท่าทรหดอกทงลูกเดินเบียดเดินชนวันนี้เพชรหนึ่งจะชนะดินเนื้อทองผู้กองพง191แบบดุเดือด มาที่คู่เอก คู่เอกเนี่ยคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ วันนี้ดวลดอกไม้ป่าท็อปแพรรี่124เรทเปิดนะเรทเปิด คมเพชรต่อ54มวยคู่นี้นะจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่คมเพชรเนี่ย เก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยดูดีกว่าเป็นเข่ง25จากโคราช แข้งขวาหมัดขวาสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ เข้าออกรวดเร็วนอกได้ได้ดี ขณะที่ดอกไม้ป่าเนี่ย20จากอุบล9ไฟล่าสุดนี่ไร้พ่าย เป็นมวยซ้าย หมัดคม ไม่หนักนะแต่ออกแต่ละชุดแต่ละดอกนี่คมแข้งซ้าย ลูกถีบขวาเขี่ยขาหน้าวางแข้งซ้าย ออกได้จัดจ้านออกได้ดีฟอร์มฮิตฮอต มวยคู่นี้นะคมเพชรต่อ54วันนี้หงแดงซื้อไปที่ความสดนะ FC วันนี้ชอบไปที่ความสดของดอกไม้ป่ากระดูกมวยเบอร์มวยอาจจะเป็นรอง แต่วันนี้เมื่อเบียดบทแผลกลางวันนะ มวยคู่นี้หงแดงมองว่า แผลกลางวันไม่น่าจะมีปัญหาเพราะคมเพชรก็หายไปนานกว่า3ปี 2-3 ปีขณะที่ดอกไม้ป่าชกกลางคืนประจำถือว่าไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกในการชกกลางวัน มวยคู่นี้ วันนี้ซื้อไปที่ความสดให้รองไปที่ความสดของดอกไม้ป่า9ฟอร์มนี่ฮิตฮอต วันนี้ คมเพชรก็พลาดไม่ได้ เบียดชนเบียดชน วันนี้ให้รองไปที่ดอกไม้ป่าท็อปแพรรี่ มวยซ้ายวันนี้จะเบียดเฉือนชนะคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ สนุกนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่7กันยายนมาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะวันนี้หงแดงชอบไปที่วัชระชัยแอดสันป่าตอง ชอบไปที่ฟอร์มฮิตฮอตยืนระยะดี มีพลังแฝง พลังแฝงในที่นี้นะ FC หงแดงพูดถึงว่า พี่แอดสันป่าตองเนี่ยจอมอัดฉีดคนหนึ่งแหละสำหรับนักมวยในค่ายเนี่ย ชกแต่ละไฟต์แต่ละไฟต์เนี่ยอัดฉีดแสนสองแสนสามแสนทั้งนั้น วันนี้พลังแฝงของวัชรชัยแอดสันป่าตองดูดีกว่า เลทเปิดวัชรชัยต่อ 5-4 ชอบ1ชอบไปที่วัชรชัย ชอบ2ชอบไปที่เพชร3เพชรมวยไทย ชอบไปที่สดนะขาแรกขาลุยอาวุธหนักแรง วันนี้เลทเปิด 11-8 ชอบ2เพชร3ชอบ3วันนี้ชอบไปที่เพชร1เพชรมวยไทย วันนี้ชอบ ลูกบู๊ ท่าทรหดศอกคมหัวจิตหัวใจเยี่ยม อาวุธมวยเนี่ยไม่เป็นรองนักมวยไทย วันนี้เลทเปิด 5-4 ชอบ3ชอบไปที่เพชร1จะชนะ ดินเนื้อทองผู้กองพง191ส่วนชอบสุดท้ายนะ FC โอ้ เบียด นะ หงแดงมองว่าเบียด เก๋าเกมกระดูกดีกว่าเป็นเข่งก็ต้องคมเพชรแต่ถ้าพูดถึงอาวุธคม ทางมวยเยี่ยม ก็ต้องดอกไม้ป่าวันนี้ให้รองไปที่ดอกไม้ป่า ซื้อไปที่ความสด ซื้อไปที่ความคมวันนี้ดอกไม้ป่า จะเบียดเฉือนชนะคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ สนุกเลทเปิด คมเพชรต่อ 5-4 ชอบ 4 ให้รองไปที่ดอกไม้ป่า FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ถ้าต้องการข้อมูลอัปเดตนะข้อมูลวันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลพร้อมเลทแต่ถ้าจะอัปเดต เห็นสีหน้าแววตานู่นนี่นั่นก็ต้องชั่งก่อนชก ชั่งก่อนชกเนี่ยเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลงพราง อาจจะมี เปลี่ยนนะ FC เมื่อเห็นสีหน้าแววตาความพร้อม อาจจะมีเปลี่ยนตัวชอบได้ เพราะต้องดูด้วยนะในวันที่ชั่งก่อนชกเนี่ย เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพรางเพราะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะอัปเดต ตรงไปตรงมาเห็นสีหน้าแววตาความพร้อมนักมวยมาเป็นยังไงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอาจจะมีปรับเปลี่ยนในช่วง วันอาทิตย์ที่ 7 ในช่วงชั่งก่อนชกก็ได้ วันนี้เวลาหมดเวลาขอลาไปก่อนนะ FC สวัสดีครับ